สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะใหม่ บางส่วน ใน WordPress เวอร์ชัน 4.6 นั่นก็คือในส่วนของการติดตั้งปลั๊กอิน ซึ่งการติดตั้งปลั๊กอินในเวอร์ชัน 4.6 นี้ก็จะแตกต่างไปจากรุ่นก่อนๆ รวมทั้งในเรื่องของการค้นหา เมื่อเราพิมพ์เข้าไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกด Enter ระบบจะทำการค้นหาจากอินเทอร์เน็ตมาให้เรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นลักษณะอย่างไร จากนั้นก็ จะค้นหาปลั๊กอินก็เอาเมาส์ไปวางไว้ที่เมนูปลั๊กอินแล้วก็คลิกไปที่ Add New จากนั้นก็ ป้อนชื่อปลั๊กอินที่ต้องการจะค้นหาในช่อง Search Plugin เราไม่ต้องไปกด Enter เลย หลังจากที่เราพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยระบบจะทำการค้นหา ในการจะติดตั้งก็คลิกไปที่ Install Now เพื่อทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง โดยจะทำการแสดงอยู่ในหน้าเดิม แล้วก็แสดงข้อความ Installing ก็คือจะทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จ ก็จะแสดงปุ่ม Activate ขึ้นมา ซึ่งในเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยมันจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อต้องการ จะทำการเปิดใช้งานเราก็คลิกไปที่ Activate นี่ก็เป็นการ ติดตั้งแล้วก็ เปิดใช้งานปลั๊กอิน ใน WordPress เวอร์ชัน 4.6 ซึ่งจะแตกต่างไปจากรุ่นก่อนๆ